อ่าไม่ได้พามาเต้นเหรอน้องท่าทองเดียวกัน เป็นชาติชอบสาวให้ที่กันนั่งของยาว เรียนมันดีว่ามาจากไหน
ไม่ได้โตขึ้นเลยยี่แปด
ก็ ไม่ว่ามาจากไหนก็จะคุณทมดีมันก็มาจากไหนไอ้กี้ไอ้กี้มันเป็นสกอยเอ้ยไม่ได้แล้วเข้ามาต้องสุภาพ เข้ามาต้องสุภาพต้องแบบน้องกี้มันเป็นสกอยชอบอะไรนะเฮ้ยเอาเนี่ยพามาพอดีเลยเนี่ยไปฝั่งเราก็ชิด
ฟังทำไมไอ้เรื่องสัตว์
ฝั่ง
งง
ฝั่งเราก็ชิดแล้ว มันเริ่มจากอะไรก่อน อ่าเออห้า สัมพุทธัสสะโม อะระหังสัมมาก่อน เวลาไหว้พระ ไหว้พระต้องอะไรก่อนนี่ บูชาพระรัตนตรัยทั่วไป วันนี้เราไม่ได้สักการะไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ อะไร เดี๋ยวอาราธนาศีลทำไม ใครจะ ใครจะให้ศีล หายค่าน้ำค่าไฟ
ถวายปัจจัย
โอ้ยฮะโอ้โหมาแค่นี้ถวายปัจจัยไม่เป็นไร ร้อยยี่สิบ ไม่ใช่มันไม่ ไม่ได้เป็นตัวมีจำนวนเงินเนี่ย ขอให้วันเกิดนี้ มีแต่ความสุขไม่ขออะไรมาก ขอสามตัวตรง
ปีอะไร
ที่เสิร์ฟเรียนนะครับ เพื่อไม่ให้การนำปัจจัยช้ำมันไม่ได้จุดไง มันก็เลยหักเลย
เออ ออกไป
หักเนี่ย
จบ
แล้วไม่ใช้เอียงกล้องทำไมเนี่ย แก่มาก เขาไม่เอียงกล้องอะน้อง ธาตุทองซาว
ปูนเติมน้ำมันตะเกียง ใช่เหรอพี่ทำอย่างนี้เหรอ
ใช่เขาทำดูสัตว์ก็ลงดูสัตว์ ดูสัตว์ก็ลงดูสัตว์ ดูสัตว์ก็ลง ดูสัตว์ก็ลง
โอ้โห
ลืม
ลืม ดังมาก
อะไรวะ
อ่ะ เชิญทำบุญชิ้นละยี่สิบ
วันนี้วันอะไร ห้าขาววันพุธกับวันศุกร์
ใช่ ผมมากกว่าพี่พี่สิบเจ็ดจบผมยี่สิบเอ็ดจบอ่ะ
ต่อได้ เก็บต่อ อุ้ย เฮ้ยอุ้ยคนจริง
ไม่โดน
โดน ตายห่า
อ่าโอเค
เฮ้ย
สิบเจ็ดหรอเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เอาเรื่อง ได้เท่าไหร่สิบหกยี่สิบเจ็ด
สิบหก
อ่านประโยคแรกของพี่ดีสิบเจ็ด จะหายก็ดีไปหลายสีแม้เป็นความ ตามมีคดีสู้ มีคดีความ จงเร่งรู้มีชัยไม่เสียสี จะชนะคดีความนะน้อง นี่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 
แล้วเรา
นี่นี่
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
นี่
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุยหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิ
ก็ต้องรดน้ำมันเลย
กาดปะ ไป
หิว จะเปลี่ยนตัวเองใหม่ ไม่ทันแล้ว
พี่เบส
ไส้กรอกคลีน
กี่โมง
คลีนละ
หมดอ่ะ
กินไม้เดียวเอง
เอิ่ม